คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ เผยห้ารายชื่อประเทศที่กล่าวกันว่าไม่มีกองทัพใดในโลกสามารถยึดครองดินแดนของพวกเขาได้ ขอบคุณเรื่องราวจาก แฟกต์ ฟอร์ ไฟว์ ใน บล็อกดิท ดอท คอม ครับ ในหนังสือประวัติศาสตร์ล้วนเต็มไปด้วยอาณาจักรมากมายที่ถือกำเนิดขึ้นมารุ่งเรืองในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ล่มสลายลงไป ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยจากปัญหาภายในหรือภายนอกก็ดี หรือแม้กระทั่งการที่อาณาจักรหนึ่งแปรสภาพเป็นอีกอาณาจักรหนึ่งแล้วอาจจะอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน หรืออาจจะล่มสลายไปตามกาลเวลาก็ดี แต่ในปัจจุบันเราจะไม่เรียกดินแดนเหล่านี้ว่าอาณาจักรเพื่อแสดงถึงความเป็นรัฐชาติ แต่เราจะเรียกว่าประเทศ โดยบางประเทศในปัจจุบันก็กล่าวได้ว่ามีอิทธิพลต่อประเทศอื่นๆไปทั่วโลก อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซีย และในปัจจุบันนี้การบุกยึดดินแดนเพื่อขยายอาณาเขตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ตามหลักสากล ซึ่งถ้าหากประเทศใดคิดรุกรานเพื่อยึดครองดินแดนของประเทศอื่น จะต้องพบกับมาตรการตอบโต้อย่างรุนแรงจากนานาชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สมมติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริง เคยคิดบ้างหรือไม่ครับว่าจะมีประเทศใดบ้างที่ได้ชื่อว่าไม่มีทางที่ประเทศใดในโลกที่จะสามารถพิชิตได้ และนี่คือรายชื่อ ห้า ประเทศบนโลกที่ถูกขนานนามว่าไม่มีวันถูกตีแตกหรือยึดครองจากชาติอื่นๆได้ มาดูกันที่ประเทศแรกครับ สหรัฐอเมริกา หากพูดถึงประเทศไหนสักแห่งบนโลกที่กล่าวได้ว่ามีกองทัพที่มีแสนยานุภาพมากที่สุดในโลกแล้ว เห็นจะไม่พ้นสหรัฐอเมริกา กล่าวได้ว่านี่คือประเทศที่ไม่น่าจะมีประเทศใดบนโลกกล้าทำสงครามเต็มรูปแบบ และส่งกำลังทหารบุกไปถึงแผ่นดินแม่ของสหรัฐได้ เพราะนอกเหนือจากกองทัพของพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพที่มีแสนยานุภาพมากที่สุดในโลกแล้ว พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับชาวอเมริกันอีกราว สามร้อยสามสิบ ล้านคน โดยประเทศของพวกเขามีกฎหมายที่อนุญาตให้พลเรือนสามารถพกอาวุธได้ ชาวอเมริกันในหลายรัฐได้รับอนุญาตให้ออกแบบและสร้างอาวุธของตนเองโดยไม่ต้องลงทะเบียน นั่นหมายความว่าชาวอเมริกันทุกคนมีคลังอาวุธเป็นของตัวเอง และถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พวกเขาสามารถระดมกำลังพลได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังพลเรือนติดอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการรบพอตัวเลยทีเดียว ต่อให้กองกำลังผู้รุกรานจะสามารถควบคุมพลเรือนชาวอเมริกันได้ แต่นั่นก็เป็นเรื่องใหญ่และหนักหนาสาหัส เพราะก่อนจะถึงขั้นนั้น พวกเขาจะต้องพบกับกองทัพที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และมีอุปกรณ์ที่ครบครันที่สุดในโลก คำถามก็คือจะมีกองกำลังของประเทศใดในโลก สามารถทำลายแนวรับของกองทัพสหรัฐได้หรือไม่ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังมีขนาดใหญ่และมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วมีทั้งภูมิประเทศแบบหนองน้ำป่าฝนที่อุดมสมบูรณ์ไปจนถึงเขตทะเลทรายที่ว่างเปล่านี่ยังไม่รวมถึงมหานครใหญ่ๆที่มีตึกระฟ้าสูงมากมายอย่างนิวยอร์กลองนึกภาพดูว่าถ้ามีกองกำลังบุกเข้าไปยึดนครนิวยอร์กคุณจะจัดการกับปัญหาความแออัดของมหานครที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าและมีประชากรอาศัยอยู่ราว แปดจุดสี่ ล้านคนได้อย่างไรและมั่นใจได้เลยว่ากองกำลังผู้บุกรุกจะต้องพบกับการต่อต้านอย่างหนักจากกองกำลังสหรัฐและกลุ่มติดอาวุธเจ้าถิ่นอีกมากมายหรือต่อให้ยึดเมืองใหญ่ๆอย่างนิวยอร์กได้สุดท้ายกองกำลังผู้บุกรุกก็ต้องรุกคืบลึกเข้าไปในดินแดนของสหรัฐและต้องเจอกับความยากลำบากจากการต่อต้านจากกองกำลังสหรัฐที่ยังเหลือรอดรวมไปถึงกองกำลังติดอาวุธอีกหลายกลุ่ม ฟังมาถึงตรงนี้บอกได้เลยว่าคงไม่มีประเทศไหนในโลกกล้าทำสงครามกับสหรัฐอเมริกาเต็มรูปแบบและส่งกำลังไปบุกยึดแผ่นดินแม่ของสหรัฐอย่างแน่นอน ถัดมาประเทศที่สองรัสเซีย รัสเซียเองก็มีอะไรหลายอย่างคล้ายกับสหรัฐอเมริกาพวกเขามีกองทัพที่มีแสนยานุภาพไม่เป็นรองกองทัพสหรัฐเลยแม้แต่น้อย เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ทำให้รัสเซียพิเศษกว่าสหรัฐก็คือการที่พวกเขามีอาณาเขตที่กว้างใหญ่กว่า และที่สำคัญที่นักประวัติศาสตร์สงครามต้องรู้ก็คือฤดูหนาวของรัสเซียเป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณเหลือเกินสำหรับกองทัพที่คิดจะบุกเข้าไปในแผ่นดินแม่ของรัสเซียในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นโปเลียนโบนาปาร์ตยกกองทัพบุกรัสเซียในช่วงแรกของสงครามกองทัพฝรั่งเศสของนโปเลียนได้รับชัยชนะเหนือกองทัพรัสเซียที่ทำได้เพียงแค่ล่าถอยและเผาทำลายเมืองฟาร์มและโครงสร้างอื่นๆในเมืองที่พวกเขาคาดการณ์ว่ากองทัพนโปเลียนจะบุกเข้ามาเพื่อตัดเสบียงไม่ให้กองทัพผู้รุกรานได้นำไปใช้เลี้ยงทหารในกองทัพกล่าวกันว่าทหารรัสเซียยอมทำลายประเทศตัวเองทิ้งซะยังดีกว่าปล่อยให้ประเทศของพวกเขาถูกยึดครองโดยฝ่ายข้าศึกเช่นเดียวกับตอนที่นาซีเยอรมันรุกรานพวกเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทหารโซเวียตจำนวนมากยอมพลีชีพเพื่อสกัดกั้นการรุกรานจากพวกนาซีเยอรมันและยิ่งต่อสู้กันนานเท่าไหร่กองทัพฝ่ายรุกรานก็มีแต่จะอ่อนแอลงเท่านั้นเพราะที่นี่คือรัสเซียมีเพียงแค่ชาวรัสเซียด้วยกันเท่านั้นที่จะรับรู้ว่าภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของแผ่นดินแม่ของพวกเขาเป็นอย่างไรและพวกเขาก็สามารถใช้เงื่อนไขนี้เพื่อเอาชนะกองทัพผู้รุกรานได้ไม่ยากเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนอกจากนี้รัสเซียยังมีเขตเวลาถึง สิบเอ็ด โซนและเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกหากนั่นยังไม่เลวร้ายพอรัสเซียยังมีสภาพอากาศทุกรูปแบบภายในประเทศของตัวเองอีกด้วยไม่เพียงเท่านี้หากเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆกลุ่มประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตจำนวนมากยังคงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัสเซียโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียกลางและประเทศเหล่านี้พร้อมที่จะรบเคียงข้างกับรัสเซีย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่แทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะมีกองทัพของประเทศใดในโลกคิดจะบุกเข้าไป เพราะต่อให้พวกเขาสามารถทะลวงแนวรับของกองทัพรัสเซียได้ สุดท้ายพวกเขาจะต้องพบกับฤดูหนาวที่แสนโหดร้าย พร้อมกับการตอบโต้อย่างรุนแรงและไม่ยอมเลิกราจากกองทัพรัสเซีย เหมือนที่กองทัพของนโปเลียนและฮิตเลอร์เคยพบเจอกันมาแล้ว ถัดมาประเทศที่สาม อัฟกานิสถาน แม้ก่อนหน้านี้เหล่าบรรดาเสนาธิการในกองทัพสหรัฐต่างระบุไปในทิศทางเดียวกันว่าการสู้รบของกองกำลังสหรัฐในอัฟกานิสถานกำลังคืบหน้าไปได้ด้วยดีตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่สุดท้ายกองทัพสหรัฐได้ตัดสินใจถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานและปล่อยให้กองกำลังท้องถิ่นของอัฟกันต้องรับศึกหนักกับกลุ่มตาลิบันเพียงลำพังในตอนแรกฝ่ายเสนาธิการทหารของสหรัฐเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของสหรัฐมาตลอด ยี่สิบ ปี น่าจะทำให้รัฐบาลท้องถิ่นอัฟกันสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่ความคิดดังกล่าวต้องพังทลายไม่เป็นท่าเมื่อกองกำลังอัฟกันพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มตาลิบันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่กองทัพสหรัฐถอนกำลังได้ไม่นาน อัฟกานิสถานได้รับการขนานนามว่าเป็นหลุมฝังศพชาติจักรวรรดินิยมเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีกองทัพจักรวรรดิอังกฤษและกองทัพสหภาพโซเวียตที่เคยรุกรานดินแดนแห่งนี้ แต่ก็ไม่สามารถยึดครองได้ และสหรัฐอเมริกาก็คือผู้แพ้รายล่าสุดในสนามรบที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ ต้องบอกก่อนว่าอัฟกานิสถานแตกต่างจากชาติมหาอำนาจอื่นๆ เพราะพวกเขาไม่ได้มีกองทัพที่มีแสนยานุภาพแต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศแห่งนี้เป็นอะไรที่ยากต่อการรุกรานและยึดครอง คือการที่อัฟกานิสถานมีภูมิประเทศเสมือนชามทะเลทรายขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองได้ทำให้กองกำลังท้องถิ่นสามารถใช้เป็นฐานที่มั่นและหลบซ่อนตัวจากกองทัพผู้รุกรานได้เป็นอย่างดีในอดีตหุบเขาสูงชันเหล่านี้ได้ลบล้างความได้เปรียบของทหารม้า และมันได้ลดข้อได้เปรียบของยานเกราะและรถถังของชาติมหาอำนาจอีกด้วย แต่สหรัฐนั้นมีความแตกต่างจากประเทศมหาอำนาจอื่นๆที่เคยพ่ายแพ้ในอัฟกานิสถาน เนื่องจากพวกเขามีระบบขนส่งที่ดี และสามารถรับส่งทหารเข้าออกพื้นที่สู้รบได้ค่อนข้างง่ายกว่าสมัยที่กองทัพจักรวรรดิอังกฤษรุกรานอัฟกานิสถานในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า และกองทัพโซเวียตที่บุกอัฟกานิสถานเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อีกด้วยคำถามก็คือ แล้วทำไมสหรัฐถึงไม่สามารถเอาชนะในสงครามกลางเมืองอัฟกานิสถานได้ เหตุผลก็เพราะในอัฟกานิสถานมีความหลากหลายด้านชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นชาวปัชตุน ชาวเติร์ก ชาวบาลูจิ ชาวอุซเบก ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็ไม่ได้รักใคร่สามัคคีกัน และชาวอเมริกันเองก็ไม่รู้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้แตกต่างกันอย่างไร และมีความต้องการอะไรบ้าง เหมือนที่ครั้งหนึ่งสื่อของอเมริกันเคยระบุว่าชาวอเมริกันคิดแค่ว่าชาวอัฟกันทั้งหมดต้องการประชาธิปไตยแบบตะวันตก แต่พวกเขาไม่ได้ถามและทำความเข้าใจกับชาวอัฟกันเหล่านั้นว่าแท้จริงแล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือกลุ่มตาลิบันที่ส่วนใหญ่เป็นชาวปัชตุน ก็เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ของประเทศ พวกเขามีความเป็นเอกภาพมากกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ใดๆในประเทศ ขณะเดียวกันรัฐบาลท้องถิ่นของอัฟกันนั้น เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ขาดความเป็นเอกภาพ และขาดความตระหนักรู้ในการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของตัวเองเหมือนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เคยกล่าวเอาไว้ถึงสาเหตุที่ต้องถอนกำลังสหรัฐออกจากอัฟกัน นอกจากนี้ปัญหาใหญ่ๆในอัฟกานิสถานก็คือการที่ภายในประเทศมีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ ก็เลยหาความเป็นเอกภาพยาก เพราะทุกคนก็ล้วนมีฝักฝ่ายของตนเอง และไม่มีใครจริงใจต่อกัน เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วก็จะมีคำถามตามมาว่าในเมื่อใช้แสนยานุภาพทางทหารที่เหนือกว่าบทขยี้กองกำลังท้องถิ่นอัฟกันเหมือนที่จักรวรรดิอังกฤษและพวกโซเวียตเคยทำแล้วยังไม่ได้ผล และใช้แนวคิดแบบชาวตะวันตก สร้างชาติภายใต้ระบอบประชาธิปไตยตามแบบฉบับของสหรัฐก็ยังไม่ได้ผลอีก ถ้าเช่นนั้นควรจะทำอย่างไร บางทีอาจจะต้องกวาดล้างประชาชนชาวอัฟกานิสถานกว่า สามสิบสี่ ล้านคนให้หมดเสียก่อน บางทีการยึดครองประเทศนี้อาจเป็นไปได้ง่ายขึ้นแต่วิธีนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ และยังคงไม่มีผู้นำของประเทศไหนเสียสติพอที่จะทำเช่นนี้แน่นอน ถัดมาประเทศที่สี่ ประเทศจีน เคยมีกรณีศึกษาของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นที่แม้จะสามารถยึดดินแดนบางส่วนของจีนแผ่นดินใหญ่ได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถรุกคืบเข้าไปได้ไกลมากกว่านี้ เพราะขาดแคลนทรัพยากรและกำลังทหาร จนทำให้พวกเขาติดหล่มในประเทศจีนตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และนั่นเลยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นต้องพ่ายแพ้ในสงครามอย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศจีนมีประชากรมากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน และมีขนาดประเทศใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกา ถ้าหากกองทัพของประเทศใดบนโลกที่คิดจะบุกยึดจีนแผ่นดินใหญ่ พวกเขาจะต้องตีโจทย์ใหญ่ที่ว่าจะจัดการกับประชากรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนของจีนได้อย่างไรให้ได้เสียก่อนนอกจากนี้แล้วประเทศจีนเองก็มีกองทัพที่มีแสนยานุภาพเป็นอันดับต้นๆของโลกโดยเฉพาะกองกำลังภาคพื้นดินจำนวนมหาศาล ซึ่งกล่าวได้ว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพเอามากๆ กับประเทศที่มีประชากรล้นเหลือแบบจีน สมมุติว่าถ้ากองกำลังฝ่ายบุกยึดหัวหาดณเมืองไหนสักแห่งในประเทศจีนได้ พวกเขาจะต้องพบกับคลื่นทหารนับล้านคนที่ถาโถมเข้ามาบดขยี้กองกำลังผู้รุกราน ซึ่งก็ไม่มีใครแน่ใจด้วยซ้ำว่าทหารที่ถูกส่งไปยึดหัวหาดจะสามารถต้านทานคลื่นมนุษย์นับล้านที่ถาโถมเข้ามาแบบนั้นได้หรือไม่ หรือต่อให้มีกองกำลังสนับสนุนทางเรือและทางอากาศ พวกเขาก็ต้องเจอกับการต่อต้านจากกองทัพเรือและกองทัพอากาศของจีนที่มีแสนยานุภาพสูงมากเช่นกัน พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยึดเมืองหัวหาดของประเทศจีนได้ เพราะกองทัพแนวหน้าที่ถูกส่งไปอาจถูกกวาดล้างโดยกองทัพจีนอย่างรวดเร็ว แล้วถ้าสมมติอีกว่าถ้าหากกองกำลังฝ่ายบุกสามารถยึดเมืองหัวหาดของจีนได้ พวกเขาก็จะต้องรุกคืบเข้าไปภายในดินแดนของจีนที่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมแบบทะเลทราย ป่าดิบชื้นแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเทือกเขาสูง ที่ลดทอนศักยภาพของกองกำลังทางอากาศของฝ่ายรุกราน อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจอยากให้ทุกท่านลองคิดในเชิงคณิตศาสตร์ตัวเลขจริงอยู่ที่ชาวจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนอาจไม่มีอาวุธ แต่มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร เพราะระบบราชการของจีนสามารถจัดหาและติดอาวุธพลเรือนของตนได้อย่างรวดเร็ว และนั่นหมายความว่ากองทัพฝ่ายผู้บุกรุกจะต้องสู้รบกับชาวจีนทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เหนือสิ่งอื่นใด ประเทศจีนเป็นเจ้าแห่งการลอกเลียนแบบ นั่นหมายความว่ากองทัพจีนน่าจะมีเทคโนโลยีในระดับที่ใกล้เคียงกับกองทัพสหรัฐ และด้วยความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าประเทศจีนพร้อมทุ่มทุนทั้งในแง่เม็ดเงินและกำลังพลแบบไม่อั้น เพื่อขับไล่ศัตรูผู้รุกรานให้ออกไปจากแผ่นดินจีน และประเทศสุดท้ายใน อี พี ที่หนึ่งนี้ครับ นั่นก็คือประเทศอินเดีย ทางทิศเหนือและทิศตะวันออกของประเทศอินเดียเป็นเทือกเขาหิมาลัยที่สูงใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนกับปราการจากธรรมชาติที่ยากต่อการรุกราน และพื้นที่อีกครึ่งหนึ่งทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง ในขณะที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้มีสภาพอากาศร้อนชื้น ซึ่งทำให้การเปิดปากยึดหัวหาดบริเวณดังกล่าวเป็นไปได้ยากหนึ่งในวิธีที่กองทัพฝ่ายรุกรานน่าจะทำ หากพวกเขาคิดจะบุกยึดแผ่นดินแม่ของอินเดีย คือการส่งกองเรือรบเพื่อล้อมกรอบและทำลายกองทัพเรือของอินเดียเสียก่อนที่จะส่งกองกำลังแนวหน้าบุกยึดหัวหาด แต่วิธีดังกล่าวเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยง และอาจได้ไม่คุ้มเสียสักเท่าใดนัก นับตั้งแต่ที่ประเทศอังกฤษมอบเอกราชให้กับอินเดียในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินเดียได้ทำสงครามกับปากีสถานอยู่ สองถึงสาม ครั้ง และพวกเขาเองก็เคยรบกับจีนมาแล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปากีสถานและจีนจึงมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ดังนั้นกลยุทธ์ในการป้องกันประเทศของอินเดียต้องมาจากแนวคิดในการทำสงครามจากสองด้านในเวลาเดียวกัน และอินเดียก็มีประสบการณ์ในการทำสงครามเช่นนี้การรุกรานอินเดียไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะความสูงของเทือกเขาหิมาลัย จะเป็นอะไรที่ลดทอนศักยภาพของกองกำลังทางอากาศของฝ่ายรุกราน นอกจากนี้ถ้าหากอินเดียถูกรุกรานขึ้นมาจริงๆ พวกเขาสามารถเล่นเกมการเมืองได้อย่างชาญฉลาด หมายความว่าพวกเขาอาจจะหันไปหาสหรัฐอเมริกาหรือโซเวียตเพื่อขอความช่วยเหลือได้ ไม่เพียงเท่านี้ด้วยจำนวนประชากรกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ความซับซ้อนด้านความเชื่อด้านศาสนาในแต่ละภูมิภาค และอินเดียเองก็มีกองทัพที่มีแสนยานุภาพในระดับสูง เลยทำให้พวกเขากลายเป็นประเทศที่น่าเกรงขามในทุกแนวรบ จนแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ดินแดนแห่งนี้จะถูกพิชิตได้โดยง่ายและนี่คือทั้งหมด ห้า ประเทศที่กล่าวกันว่าไม่มีกองทัพใดในโลก สามารถยึดครองดินแดนของพวกเขาได้ใน อี พี แรกครับ ขอบคุณเรื่องราวจาก แฟกต์ ฟอร์ ไฟว์ ใน บล็อกดิท ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากคนค้นโลกครับ